น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดี ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้จะขอเสนอธรรมะในหัวข้อ ขยันแต่ก็ยังลำบากอยู่ ทำดียังไม่ได้ดี ทำบุญไม่ขึ้น อยากให้ฟังเรื่องนี้ แล้วลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูหากผู้ใดได้ทำแล้วจะเห็นผลทันตา ในชีวิตของคนเราเวลาที่มีความทุกข์ พบกับอุปสรรคต่างๆ หลายๆท่านก็ใช้เวลาในการสวดมนต์บทต่างๆ เพื่อเสริมสร้างกำลังใจให้มีความคิดดี คิดบวก พร้อมสู้กับอุปสรรค ซึ่งได้ผลกับหลายๆคน เวลาที่มีความสุข ได้โชคลาภ เชื่อกันว่า เป็นผลมาจากผลบุญที่ทำมานั้น ได้ส่งผล แต่เวลาพบกับความทุกข์ พบกับอุปสรรคต่างๆ ที่ฉุดรั้งชีวิตให้ตกต่ำลงเรื่อยๆ ชีวิตมีอุปสรรค ก็มีความเชื่อกันว่าอาจจะเป็นวิบากกรรมที่ได้เคยทำไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อนส่งผล ซึ่งหลายๆท่านก็ใช้วิธีการสวดมนต์บทต่างๆ เพื่อเสริมสร้างกำลังใจให้มีความคิดดี คิดบวก และมีสติ มีสมาธิ พร้อมต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ หลายๆคนเชื่อกันว่าการสวดมนต์เจริญภาวนาช่วยเพิ่มสติ ทำให้จิตมีสมาธิ เมื่อมีสติสัมปชัญญะ จึงเกิดปัญญา ทำให้สามารถมีมุมมอง แก้ไขปัญหาชีวิต ที่มักเรียกกันว่า แก้ไขเคราะห์กรรม ตัดเวรตัดกรรมได้อย่างถูกวิธี ยิ่งหลังสวดมนต์เจริญภาวนาแล้ว ต่อด้วยการสวดบทอธิษฐานขออโหสิกรรมกับสัตว์โลกทั้งหลาย ก็จะช่วยให้จิตใจมีความสบายใจ มีกำลังใจเพิ่มขึ้น พร้อมต่อสู้กับปัญหาที่ต้องเผชิญในชีวิต บางท่านถึงกับมีความเชื่อว่า เมื่อยามเจ็บไข้ได้ป่วย ก่อนที่จะกินยาทุกครั้ง ให้สวดบทอธิษฐานจิต อโหสิกรรมทุกครั้งแล้วจะหายจากโรคภัยอย่างไม่น่าเชื่อ นี่นับว่าเป็นกุศโลบาย การให้กำลังใจคนป่วยได้วิธีหนึ่ง ท่านเคยรู้ไหมคะว่า ว่าทำไมทำบุญแล้วไม่ขึ้น ทำอะไรก็ติดขัด ขอให้ตั้งใจฟังนะคะ เพราะชีวิตท่านจะเปลี่ยนไปจนท่านต้องแปลกใจ นี่คือเรื่องราวของแพทย์ผ่าตัดหัวใจมือหนึ่ง ซึ่งได้มีการเผยเรื่องราว จากประสบการณ์ขอขมาเจ้ากรรมนายเวร และบทขอขมาอโหสิกรรม ว่าปกติเป็นคนที่สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน จะท่องเฉพาะบทนะโมตัสสะ กราบสามครั้ง แล้วก็นอนเลย แต่เมื่อก่อนปีใหม่ ได้หนังสือสวดมนต์มา ก็เลยได้สวดมนต์ ขอขมาอโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวร ตอนสวดครั้งแรกก็ไม่คิดอะไรมาก คิดแค่ว่าเป็นบทที่น่าสวดดี แต่เมื่อหลังจากสวดเสร็จคืนนั้น ฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดชมพูแดง มานั่งคุยด้วย แล้วเธอก็บอกว่า เมื่อก่อนโกรธเรามาก แต่มาวันนี้ไม่โกรธแล้ว เพราะเราตื่นขึ้นมา รู้สึกอิ่มเอมใจ แบบอธิบายไม่ถูก พอได้คุยกับคุณแม่ คุณแม่ก็บอกว่า คงเป็นเจ้ากรรมนายเวร เขามาอโหสิกรรมให้ ก็เลยไปเล่าให้เพื่อนสนิทฟัง เพื่อนก็เลยขอให้ส่งบทสวดนั้นให้ พอเพื่อนเราสวด เธอก็ฝันเห็นเด็กตัวเล็กๆ แล้วเด็กคนนั้นบอกเธอว่า เขากำลังจะไปเกิด เธอก็บอกว่า เธอรู้สึกดีใจมากๆ ก็เลยอยากจะแชร์บทสวดให้เพื่อนๆ เผื่อใครสนใจ อยากจะสวดบทอธิษฐานขออโหสิกรรม โดยว่าตามดังนี้ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจกัมมัง อสัญจิตจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษให้ เป็นอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดที่ใครๆ ทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลบันดาลให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยาก ลำบาก เข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บอย่าได้มี ขอให้มีความสุข สวัสดีมีชัย เสนียดจันไร และอุปัทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจนสำเร็จพลันเถิด นิพพานัง ปัจจโยโหตุ อย่าลืมแบ่งบุญกุศลนี้ให้คนที่ท่านรัก และให้กับคนที่รักท่าน แล้วชีวิตท่านจะดีขึ้นทันที ซึ่งหลวงพ่อจรัญ ทิตธัมโม ท่านเคยพูดถึงกฎแห่งกรรม และหลักธรรมในยุคสมัยนี้ เขาไม่เชื่อเลยว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เขาก็ไม่เชื่อแล้ว อาตมาก็ได้กฎแห่งกรรมเอาไว้ ในปัจจุบันความเชื่อของคนไทยในเรื่องกรรมนั้น ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว กำลังสั่นคลอน ไม่มีใครเชื่อถือ ว่ากรรมดี กรรมชั่ว ไม่เชื่อแล้ว ในสังคมของคนไทย เป็นอย่างนั้นจริงๆ เราก็จะเห็นว่า คนหลายคนที่อาตมามาประสบกับคนหลายคน ที่ประกอบกรรมชั่ว เป็นผู้ทุจริต ประพฤติผิดในศีลธรรม กับมีอำนาจวาสนา และมีทรัพย์สมบัติมาก มีคนเคารพ ยกย่องนับถือ ในขณะเดียวกัน คนซึ่งอยู่ในศีลธรรม กลับเป็นคนยากจน และมีความยากลำบาก ถูกหัวเราะเยาะ ดูถูก กลั่นแกล้ง ทำให้คนเริ่มสงสัยในเรื่องหลักกรรม และบางคนก็ไม่ยอมเชื่อในเรื่องนี้ ถึงกับมีคนเขียนเป็นคำกรว่า คนทำดีได้ดีมีที่ไหน คนทำชั่วได้ดีมีถมไป ด้วยความเห็นใจ บรรดาครูทั้งหลายที่ต้องอบรมและสอนเยาวชนให้เป็นผู้ที่มีศีลธรรม ให้มีความเชื่อถือในเรื่องกรรม และด้วยความวิตกกังวลอยู่ที่ครู เดี๋ยวนี้ที่ครูวิตกกังวล บ่นกับอาตมาว่า หลวงพ่อ เขาไม่เชื่อค่ะ กรรมนี้ไม่มีใครเชื่อแล้ว คนไทยและเยาวชนสมัยนี้ เรากำลังประสบทิฏฐิที่ผิด พระอรรถกถาจารย์ ได้กล่าวถึงอันตรายที่เกิดแก่สัตว์โลกว่า มีอยู่ห้าอย่าง ว่าตามหลักกรรมนี้ ทำให้คนเกิดอันตราย ในยุคปัจจุบันนี้มากมาย ขอฝากไว้ในที่นี้เสียเลยค่ะ หนึ่ง กิเลสันตราย อันตรายเกิดแต่กิเลส เช่นความโลภ ความโกรธ ความหลง ตายตามถนนหนทาง มีมากมาย ตายอย่างน่าเสียดาย สอง กรรมันตราย เป็นอันตรายที่เกิดจากกรรมชั่ว ที่ทำให้ปัจจุบันนั้น เกิดอันตรายในปัจจุบัน ไม่ต้องไปเอาชนะชาติหน้า เห็นทันตาเลย สาม วิปากันตราย เป็นอันตรายที่เกิดจากวิบากกรรม คือผลกรรมที่ทำไว้ในอดีต ออกมาพบ และจบในขณะปัจจุบันนั่นเอง ท่านทั้งหลาย อย่าคิดว่าจะเอาไปในชาติหน้า ทำบุญแล้วจะได้บุญในชาติหน้า ทำบาปแล้วจะได้บาปในชาติหน้า ชาตินี้เห็นทันตาอย่างแน่นอน สี่ ทิฏฐิอันตราย อันตรายเกิดจากทิฏฐิที่ผิด คิดไม่ถูก ทำอะไรไม่มีตามคองธรรม เป็นมิจฉาชีพ ไม่เป็นสัมมาทิฏฐิแต่ประการใด เกิดอันตรายในปัจจุบันนี้แน่นอน และห้า อริยุปวาทันตราย อันตรายเกิดจากการจ้วงจาบผู้มีบุญคุณ ผู้ทรงศีลทรงธรรม เช่น พระสงฆ์องค์เจ้า และการจ้วงจาบต่อครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้สอนหนังสือ อันเป็นอันตรายในยุคนี้ จ้วงจาบแต่คุณพ่อคุณแม่ เป็นอันตรายในปัจจุบันนี้แน่นอน และครูบาอาจารย์ท่านเคยกล่าวไว้ เกี่ยวกับเรื่องการทำบุญ ว่ากันว่า ทำสมาธิ เจริญสติ เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และมากกว่าการบริจาคทานใดๆ เป็นเพราะอะไร หลวงปู่ดู พรหมปัญโญ ท่านเคยพูดเสมอว่า อุปัชฌาย์ข้า ก็คือหลวงปู่กัน ได้สอนว่า ภาวนาได้เห็นแสงสว่างเท่าปลายหัวไม้ขีด ชั่วประเดี๋ยวเดียว เท่าช้างกระดิกหู งูแลบลิ้น ยังมีอานิสงส์มากกว่า ตักบาตรจนขันลงหินทะลุ มันทำเข้าไว้ ต่อไปจะได้เป็นที่พึ่งภาวนา ท่านทั้งหลายลองคิดดูนะคะ ต้องตักบาตรกี่เดือน กี่ปี ต้องเกิดมาตักบาตรอีกกี่ชาติ บาตรถึงจะทะลุ การนั่งสมาธิ ภาวนา จนจิตรวมลงเป็นสมาธิ ได้บุญมาก ก็เพราะว่าขณะที่เรานั่งสมาธิอยู่ เราไม่ได้ก่อความเบียดเบียนใครใดๆเลย ทั้งกาย วาจา และใจ คิดไม่ดีกับใคร ก็ไม่คิด ด่าว่าใครเสียเสียหายหาย ก็ไม่ได้ทำ ทำร้ายใคร ก็ไม่ได้ทำ มีสติอยู่กับปัจจุบัน มีศีลบริสุทธิ์ผุดผ่องเลย ทั้งกาย วาจา ใจ ไม่ทำให้ตนเอง และผู้อื่นเดือดร้อน พระพุทธเจ้าท่านว่า เป็นมหาทาน อดีตที่ผ่านมาแล้ว ก็ไม่คิดถึง อนาคตเป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ก็ไม่ผวาพะวง ใจไม่เศร้าหมอง เบิกบานใจ อิ่มอกอิ่มใจ ยิ่งพัฒนาสติ จนมีสติที่ตั้งมั่น จนเกิดปัญญา เข้าถึงวิปัสสนาญาณ มองโลกด้วยความเป็นจริง ด้วยปัญญารู้ ตื่น เบิกบาน ทีนี้แหละ บุญอานิสงส์ยิ่งมากเป็นทวีคูณ มีคนบางคนไปวัด ทำบุญทำทาน ปฏิบัติธรรม แต่ไปพูดคุยนินทากัน พระให้รับศีล ก็รับศีล ให้พร จิตก็คิดอยากว่าคนนั้น อยากว่าคนนี้ คนนั้นมันขวางหูขวางตาซะจริงๆ คิดมากๆเข้า ไม่มีสติ ขาดสติ ไหลไปตามความคิด ไปจับกลุ่มนินทากัน มีปัญหากันแล้วล่ะ จิตใจเศร้าหมอง ขุ่นเคืองใจ นิสัยแบบนี้โบราณว่ามือถือสาก ปากถือศีลชัดๆ นี่บาปกรรมหนักแล้วนะ ท่านทั้งหลายเห็นไหม อันไหนจะได้บุญมากกว่ากัน ดังนั้นควรจำให้ขึ้นใจ ศีลจะบริสุทธิ์ได้ต้องประกอบด้วยสามอย่าง ไม่ทำให้ตนเอง และผู้อื่นเดือดร้อน ทั้งทางกาย ทางวาจา และทางใจ ถ้าหากขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปแล้ว บอกได้เลยว่า ศีลยังไม่บริสุทธิ์ดีพอ น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิต ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาของข้อมูลดีๆ ที่ได้นำธรรมะ และคำสอนมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทาน และสะพานบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุดท้ายนี้ ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่าน ให้มีความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ